ดูนะ ตากล้องไปใกล้ วันนี้ช่างแดงก็จะมาสอนเกี่ยวกับเชื่อมเชื่อมเชื่อมยังไงให้มันสวยมาดูตากล้องมาใกล้ เดี๋ยว คนยังไม่เป็นหรือว่าคน ที่ทำอะไรไม่เป็นเลยอะมึงยังไม่รู้ก็ มาดูว่าเชื่อมยังไง ให้แนวมันสวย ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วย ไหนลวดอยู่ไหน ตากล้องเอามาสิ เอาดู เชื่อมให้มันเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด
Yes!
ดูนะ ตากล้องไปใกล้ เอาดูดูดู เนี่ยเชื่อมอย่างนี้เชื่อมอย่างเงี้ยเชื่อมไปเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย
ตายเลยอ่ะอย่างเงี้ยผมก็เจ็บตา
เนี่ยเชื่อมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
ผมไม่มีแว่นน่ะ
เนี่ยเชื่อมอย่างเงี้ย มันถึงจะสวยเนี่ย งานจะออกมาดี เราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เชื่อมไปเรื่อยๆ ตากล้องมาดูใกล้ๆนะ เขาก็ได้เห็นกันหมด ไปเรื่อยๆ เนี่ยดูงานก็ได้สวยมันก็จะออกมาแนวอย่างนี้ แล้วเราก็ไปเอาน้ำยามาทามันก็จะขาวไม่ไม่เห็นเห็น โอเคไหม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ โอเค หวานเจี๊ยบ